สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกคนมาพบเชอรี่กับน้องรอนอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามและรับชมวิดีโอทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้เราจะทำขนมปัง Savory Mint Sauce นะคะ มีส่วนผสมอะไรบ้าง เริ่มเลยครับรอน
Beef mince, panini bread or just any bread, tomatoes, mixed herbs, pepper and salt, butter, cheese, and Bisto. Can't forget onions, and also savory mince sauce.
มาค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ประการแรกนะคะ เอาหัวหอมมาหั่นก่อนนะคะ เอาหัวหอมมาสับให้ละเอียดก่อนนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นะคะหั่นหัวหอมเสร็จแล้วเราก็ใส่เนยลงไปเลยนะคะ ประมาณหนึ่งก้อน แล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่ที่เราสับไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ขั้นต่อไปค่ะ เอาเนื้อบดมาใส่ค่ะ หลังจากที่หอมใหญ่กับ เนยเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ผง savory sauce ลงไปเลยนะคะ ใส่ สมุนไพรลงไปค่ะ ใส่พริกไทยนะคะ ใส่เกลือค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เข้ากันแล้วนะคะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ ลงไปนิดเดียวนะคะ แล้วก็เมื่อกี้สักครู่เติมน้ำไปแล้ว เราเช็คแล้วคนแล้วก็เติมน้ำไปอีกหน่อยนะคะ อีก1แก้ว เข้ากันดีแล้วนะคะ เราใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ สักประมาณครึ่งกระป๋องนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่บิสโต้ลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็เติมน้ำออกไปอีกนิดนึง แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เราเตรียมตัวที่จะเอา มินส์นะคะมาใส่ค่ะ เนื้อบดนะคะที่เราทำไว้ อันนี้เราก็เจาะขนมปัง ทั้ง3ชิ้นเลยนะคะ เจาะขนมปังให้เป็นรูอย่างนี้นะคะ ทั้งหมด3ชิ้นเลยค่ะ นะคะให้เป็นรูอย่างนี้นะคะ แล้วก็ชีสเราก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็นำชีสมาใส่ไว้ข้างใต้เลยค่ะ ทุกอันเลยนะคะ ใส่ชีสรองไว้ ข้างใต้นะคะ อันนี้นะคะ ใส่ชีสลงไป ข้างใต้นะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Savory mint sauce ของเราใส่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คุณพ่อบ้านก็จะตัก ซอสลงเข้าไปที่ขนมปังข้างล่างมีชีสอยู่นะคะ แล้วคุณพ่อบ้านก็ใส่ชีสเข้าไปข้างบนอีกหนึ่งรอบนะคะ โอเคค่ะ คุณพ่อบ้านจะทำทั้งหมด3ชิ้นนะคะ ใส่ชีสเข้าไปข้างบนนะคะ ชีสใส่ข้างล่างและข้างบนนะคะ ใส่2ที่ และอันสุดท้ายนะคะ ใส่ซอส ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ชีส ไปค่ะ หน้าตาน่ารับประทานมาก นะคะ เดี๋ยวคุณพ่อบ้านจะเสิร์ฟแล้วนะคะ และโรยด้วยพริกไทยอีกนิดนึงค่ะ จะเสิร์ฟแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ มาที่โต๊ะนะคะ
Anyway.
นี่วานเหมือนกันลูก
Please remember to like, share, and subscribe. No.
อร่อยมากๆ
อร่อยมากๆ
Nice.
Very nice.
ที่ข้างในนะคะ ชีส melt
อร่อยมาก